วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิว Home Office สามชั้น มีหลังคาดาดฟ้านะครับ ส่วนทางเข้าด้านหน้าก็เป็นกระเบื้องสีขาวนวล มีลูกตั้ง สี่ลูกตั้งลูกนอน สามนอนนะครับ ส่วนห้องโถงต้อนรับ ทางเข้าส่วนด้านหน้าก็เป็นกระเบื้องสีขาวนวล ส่วนเดินเข้าไปข้างในก็เป็นกระเบื้องเงาวาว หลอดไฟระย้าสีขาว นวลตานะครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม เหมาะกับโดนแดดโดนฝนนะครับ ทนทานลายไม้สีธรรมชาติ ส่วนภายในสีขาว เรามาทดสอบระบบไฟกัน โคมไฟดาวไลท์ และโคมไฟระย้าสีขาว ใช้งานได้ปกติแล้ว ตอนนี้เรามาชมส่วนด้านล่าง แบ่งเป็นห้องตรวจ สี่ห้อง ผนังเบานะครับ เป็นผนังเบาทาสีขาว ส่วนห้องควบคุมก็อยู่ด้านหลัง คอนโทรลระบบไฟ เราขึ้นไปชมชั้นสองกัน บันไดปูกระเบื้องสีขาว ราวบันไดเหล็ก ดีไซน์เรียบง่าย เดินขึ้นมาข้างบนก็จะเจอหน้าต่างกลมบานใหญ่อลูมิเนียม ประตูภายใน และภายนอกก็เลือกเป็นอลูมิเนียมนะครับ ห้องโถงชั้นสองมองลงทะลุได้ มองเห็น มีลูกเล่น รับ มีช่องแสงให้แสงผ่าน เรามาชมห้องน้ำชั้น สุขภัณฑ์ก็ อันนี้ก็ shower มี มีช่องเก็บของเล็กๆบริเวณอาบน้ำ shower drain นะครับ ทดสอบบันไดกัน เดินสบาย แต่ละขั้น เท่าๆกัน มีช่องแสงหน้าต่างมองไปภายนอกได้ การเดินขึ้นลง smooth นะครับ ส่วนห้องควบคุม ส่วนห้องชั้นล่างก็เรียบร้อย อันนี้ภาพรวมของบันไดจากชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองนะครับ อันนี้ห้องน้ำชั้นสาม อันนี้เรามาดูห้องน้ำชั้นล่าง ส่วนต้อนรับชั้นล่างนะครับ เทสระบบไฟ อ่างล้างมือ ล้างหน้ากระจก มีดีไซน์ตัดกระเบื้องให้ดูสวยสะดุดตานะครับ